ในที่สุดช่องนี้ก็เดินเดินทางมาถึง ห้าสิบ subscribe แล้ว ล่ะแล้วล่ะครับ ก็ต้องขอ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 บคุณทุกคนที่สนับสนุนมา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 จนถึงตอนนี้ล่ะนะครับ ในตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์อุลตร้าแมนก็ดูจะคงที่แล้ว ในส่วนของการรีวิวอนิเมะเองก็ กำลังหาไอเดียใหม่ๆอยู่ล่ะนะครับ ก็คงต้อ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 งใช้เวลาเตรียมการอีกสักหน่อยหนึ่ง ส่วนการรีวิวส่วนการรีวิวรีวิวรีวิวหนังเนี่ยเอ่อด้วยช่วงนี้ หรือว่า ช่วงหลายหลายเดือนช่วงหลายเดือนหรือว่าเป็นปีที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ แทบไม่ได้ดูหนังเลยหรือหรือหรือก็หรือก็คือไม่ได้ไปโรงหนังเลยล่ะครับ เนื้อเนื้อหานี้ก็อาจจะ อาจจะอาจจะถูกยกยกเลิกแล้วก็ ไม่มีไม่มีอีกอีก อีกแล้วล่ะครับ ที่ก็อาจจะมาถ้า อาจจะมาถ้า ผมนึกคอนเทนต์อะไรออกแล้วนะครับ แนวทางของช่องก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกสักพักล่ะนะ และเป้าหมายต่อไปก็ คือ หนึ่งร้อย subscribe แล้วนะครับอืมใช่ นั่นคือบันไดขั้นต่อไป แล้วจะมีอะไรต่อไปก็ต้องติดตามกันต่อไปล่ะนะครับอืม ขอขอบคุณสำหรับการติดตามที่ที่ผ่านมาและต่อจากนี้ไปด้วยล่ะนะครับ